หลายคนมองว่าพี่แอฟเป็นนางเอก แต่จริงๆแล้วพี่แอฟก็คือมนุษย์คนหนึ่ง มนุษย์เหมือนกับเราทุกคนที่ก็มีทุกอย่างในชีวิตมีเรื่องราว มีบาดแผล มีสิ่งต่างๆที่ต้องเติบโตอะค่ะ
เออเห็นไหมอันนี้ก็รู้สึกนะว่าบางทีกระบวนการการทำงานมันก็เป็นตัวที่หล่อหลอมเราไปโดยไม่รู้ตัว คือการฝึกให้เราไม่ตัดสิน เพราะหลาย ๆ ครั้งค่ะเราอ่านบทละครแล้วอุ้ยหงุดหงิดจังเลยทำไมนางเอกคิดอย่างเงี้ย <laughs> แค่นี้คิดไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เฮ้ยแต่เราต้องกลับมานั่งคิดใหม่ว่าชีวิตเขาเคยเจออะไรบ้างเขาไม่ได้มีประสบการณ์เหมือนเรานะเขาจึงคิดไม่ได้ไงเขาไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ แล้วพอมาถึงตอนนี้เราก็เลยเรียนรู้ว่า คำว่า perfect สมบูรณ์แบบเนี้ย จริงๆแล้ว คำว่าสมบูรณ์แบบในแต่ละคน มันคงไม่ได้ตีความกว้างๆว่าจะต้องมี step ชีวิตตามที่สังคมคาดหวังถึงจะ perfect ความสมบูรณ์ มันอาจจะไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบในแง่มุมคนอื่น แต่มันคือความสมบูรณ์ในใจเรา อยากให้ทุกคนเห็นถึงความสวยงามของความไม่สมบูรณ์แบบนี้ ไอ้ความไม่สมบูรณ์แบบความ ความที่เราผ่านอะไรมาแล้วมันถึงมีร่องรอย มีบาดแผล ทุกอย่างที่มันมาจากประสบการณ์ของเรา เนี่ยแหละค่ะที่ ที่คือความสวยงามในแบบของเรา คุณค่าในแบบของเรา ที่เราเคยผ่านอะไรมา และไอ้คำว่าผ่านเนี่ยคือเราผ่านมาได้ไงเราถึงอยู่ตรงนี้